สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะอาจะสงกรานต์แล้วนะคะ หนึ่ง เมษายนงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนเนาะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะเป็นแนวทาง หก คู่บนแล้วก็ หก คู่ล่างนะคะ ที่ไม่มาด้วยกันนะคะ ก็คือเลขดับคู่นะคะ คู่ดับบนล่างนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคู่ดับบนล่างแล้วกันเนาะ บางท่านก็อีหยังหกคู่บนกับหกคู่ล่างบ่มานำกัน <laughs> เออ เรียกง่ายๆภาษาบ้านเฮาก็คู่ดับนั่นแหละค่ะ เลขคู่ดับนะคะ คู่ดับบนคู่ดับล่างเนาะ ทางช่องนะคะมาดูคำเตือนก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ทุกคนเอาไปเป็น แนวทางค่ะประกอบการตัดสินใจนะคะ อีกหนึ่งแนวทางนะคะ รอบนี้นะคะเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ คู่ดับล่างนะคะ คู่ดับล่างแอดจะทำให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ตัวไปตัวกลับนะคะ ทุกคนตัวไปตัวกลับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด นะคะ เราเอาแค่เราเอาทั้งตัวไปตัวกลับนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาดับล่างนะคะ คู่ดับล่างนะคะ คู่ดับล่างของเรานะคะ มันมันเป็นตัวกลับมันหลุดนะคะ มันหลุดแต่บางท่านก็บอกว่า เอาก็สองสามไงแอดให้สองสามนะคะ แต่มันมาสามสองก็คือได้นะคะ ส่วนตัวของแอดนะคะแอดคิดว่ามันไม่ชัดเจนค่ะสามสองก็คือสามสอง สองสามก็คือสองสามอย่างอย่างอยากให้ไปกลับเลยนะคะ ส่วนตัวแอดเอาทั้งไปทั้งกลับนะคะ เออทำเองเล่นเองตายเองนะคะ ทุกคนมันก็เลยเฮ้ยมันไม่ชัดเจนนะคะแอดจะเอาให้มันชัดเจนคือจะเอาแต่ตัวไปหรือจะเอาตัวกลับหรือทั้งไปทั้งกลับนะคะ เอาให้ชัดเจนเลยเขียนให้ชัดเจนนะคะ เออแอดก็เลยยกเลิกสูตรเก่านะคะ ยกเลิกสูตรเก่าเลยนะคะสำหรับหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ จะเอาแบบหกคู่บนเนี่ยทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ จะเขียนให้มันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่งง คนอื่นเขาไม่งงหรอกค่ะ มีแอดคนเดียวนี่แหละค่ะงง นี่นะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเอาอยู่นะคะ ถือว่าเอาอยู่หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ทำไมถึงแอดถึงบอกอย่างนั้นใช่ไหมคะนี่งวดก่อนนี่แอดให้แอดให้ไปสี่ตัวนะคะสี่ตัวสองสามสี่ห้านะคะ ถ้าเอาแต่สองสามนะคะ ถ้าเอาแต่สองสามคือมันไม่หลุดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนคือเราเอาทั้งไปทั้งกลับนะคะ ถ้าเอาแค่ตามสูตรหกคู่นะคะนี่หกคู่ตามสูตรนี่ก็คือเอาอยู่นะคะ เอาอยู่นะคะ ทุกคนถ้าเอาแค่หกคู่ตามสูตรนะคะ ทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายกเลิกแล้วนะคะ เราเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรานะคะเราเนี่ยเราเนี่ยจะเอาแบบ ให้มันดับขาดชัดเจนไปเลยนะคะ เอาแบบมั่นใจสามตัวนี้แอดมั่นใจว่ายังไงก็ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าสี่ตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาแค่ตัวไปหรือจะเอาตัวกลับ หรือจะเอากลับด้วย หรือจะเอาแค่ไปนะคะ มันเกิดขึ้นมาหลายคำถามนะคะแอดก็โอ้อ่ำอ่ำอึ่งอึ่งเนาะเพราะว่าส่วนตัวแอดก็กลับด้วยแล้ว <laughs> ส่วนตัวก็กลับด้วยแล้วค่ะวันนี้ เขาก็เลยบันเทิงเลยนะคะ เพราะว่ามันออกสามสองมา ผู้ใดถามข่อยก็ว่าข่อยกลับน้ำเนาะก็ยังว่าเออมันไม่ชัดเจนนะคะสำหรับแอดนะคะ มันไม่ชัดเจนพอนะคะแอดก็เลยจะทำให้มันชัดเจนเหมือนเหมือนหกคู่บนนะคะหกคู่บนก็คือไปกลับเลยนะคะ เอาให้มันชัดเจนแบบนี้ มันให้มันให้มันดับขาดไปเลยนะคะให้มันดับขาดไปเลย คู่ดับบนคู่ดับล่างเอามาดูกันเลยนะคะ อยู่หน้าเดียวกันเลยนะคะ เอามาเบิ่งไผมี ใครมีหกคู่นี้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ กับตัวใครตัวมันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะงวดที่ผ่านมาอย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ตายเพราะเลขดับกันเป็นเบื่อเลยนะคะอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อค่ะ ดับดับไปดับมาอาจจะมาเต็มๆก็ได้นะคะ ดับชนเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ เน้นและย้ำดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ ก็จัดไปโหลดค่ะตัดทิมโหลด <laughs> เอามาดูนะคะหนึ่งเก้าศูนย์นะคะหนึ่งเก้าศูนย์หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหนึ่งเก้าศูนย์นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่เอาแบบนี้เลยชัดเจนไปเลยค่ะนี่เห็นบ่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทั้งไปทั้งกลับนี่หกคู่นี้ค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะใครมีหกคู่นี้นะคะหกคู่นี่พิจารณากันดูนะคะ หรือว่าจะลองดูงวดแรกนะคะ สูตรสูตรปรับใหม่นะคะ อันนี้สูตรปรับใหม่นะคะ ล่างเราปรับสูตรใหม่เลยนะคะ เอาให้มันชัดเจนเหมือนบนนะคะ บนนะคะ คู่ดับยังอยู่ที่หกคู่ดับนะคะ ยังอยู่ที่ หกเจ็ดแปดนะคะ ก็คือ หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ บนนะคะสาสามารถลงล่างได้นะคะ ล่างสามารถขึ้นบนได้ เพราะว่ามันไม่ไม่มาแค่ล่างนะคะหกคู่นี้ไม่มาแค่ล่างนะคะ เฉพาะล่างนะคะ เน้นและย้ำนะคะ เฉพาะล่างหกคู่นี้นะคะหกเจ็ดแปดนะคะ ไม่มาเฉพาะบนนะคะ อาจจะลงล่างก็ได้นะคะหนึ่งเก้าศูนย์ไม่มาล่างหกเจ็ดแปดไม่มาบนอ่า เอาทีละครับแคปค่ะอ้าวแอดมันคือตรงกับเลขข่อยแถวโอ้ยตัวไผตัวมันเด้อถ้าดับชนเด่นนะคะ ชนกับเลขตัวเองอัดโหลดค่ะ มีสองทางนะคะ คือมาเต็มๆแล้วก็ไม่ แต่ว่า สามตัวนี่แอดอยากจะมั่นใจอยู่ด้วยค่ะสามตัวนะคะสามตัวนี่น่าจะดับขาดนะคะ ไม่น่าผิดพลาดนะ เพราะว่าสามตัวมันยังไม่เคยหลุดนะคะสามตัวนะคะ มันอยากจะแน่นอนอยู่เลยค่ะ แต่ถ้าดับสี่ตัวนี่มันถือว่าเยอะเกินนะคะ มันเหลืออีกแค่หกตัวนะคะที่ ที่ที่ที่ไอ้นี่เนาะอ่านี่สามตัวนี้นี่สามตัวนี้นะคะ นี่หกคู่นี้แอดคิดว่าดับขาดนะคะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ หกคู่บนนะคะที่ไม่มาด้วยกันนะคะทำไปทำมา เอฟ ซี ก็น่าจะเริ่มเข้าใจนะคะ น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ ก็คือหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะหกแปดแปดหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะไม่นะคะอ่าแจ้งความประสงค์มาเนี่ยเสียงดังฟังชัดบ่ค่ะ เสียงดังฟังชัดดีไหมนะคะ จะเป็นยังไงนะคะเอาลองดูเด้อค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์นะคะ ส่วนมากวันเสาร์นะคะ ตอนเช้าจนถึงตอนบ่ายๆค่ำๆจะเป็นพื้นที่ของรัฐบาลไทยนะคะค่ำๆหน่อยนะคะแอดก็จะปล่อยตำลาวนะคะ วันอาทิตย์ก็คือตำลาวอีกนะคะ แล้วก็ ชุดสรุปจะเป็นตอนกลางค่ำๆนะคะ ค่ำๆเลยนะคะ ใครที่ว่างก็เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าแอดเจอคอมเมนต์นะคะแอดจะไปตอบนะคะ แต่ทุกคนมันมีแต่นะคะ บางคอมเมนต์คอมเมนต์แอดเห็นคอมเมนต์มันขึ้นนะคะ เห็นยอดความคิดเห็นอ่ะมันขึ้น แต่ว่าแอดหาคอมเมนต์ไม่เจอนะคะ มันว่างเปล่ามากเลยนะคะ มันไม่มีนะคะ มันไม่มีความคิดเห็นนะคะ แต่ว่าในตัวจำนวนความคิดเห็นอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะคะ แต่แอดหาไม่เจอนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ บางครั้งบางคราอีกสองวันนะคะ มันถึงดีดให้ดูนะคะ โอ้ไปถึงตอนนั้นแอดก็ไม่เห็นแล้วล่ะค่ะ เออ ถ้าไม่เห็นนะคะ หรือว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็ขออภัยนะคะ บางบางทีแอดก็อาจจะตอบไม่หมดนะคะ ตอบไม่หมดก็ขออภัยเด้อ ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แอดชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ เข้ามาช่องนี้นี่ออกไม่ได้นะคะ แม่นค่ะแม่นมากค่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเอาเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า